คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นด้วยเป็นสื่อกลางแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานนะครับเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับควรได้รับคำแนะนำเนาะ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ เอฟ ซี พอพารวยนะครับ พบกันเช่นเคยครับกับแนวทางตัวเลขนะครับ ความเฮงความปังมาฝากกันทุกวันนะครับ ก็ ดวงแต่ละวันโชคแต่ละวันของแต่ละคนก็ ต่างๆกันไปนะครับ พบกันวันนี้กับในรอบของวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ย่างเข้าไตรมาสที่สามของปีแล้วเนาะใกล้จะสิ้นปีอีกแล้ว นะครับ ก่อนจะพบแนวทางของวันที่สี่นะครับเรามาสรุปแนวทางของเมื่อวานนะครับวันที่สาม ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะสายบงสายเบิ้ลเป็นไงบ้างนะครับ สำหรับแนวทางรอบเมื่อวานนี้นะฮะ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ บนมาหกห้าหนึ่งนะครับหกห้าหนึ่ง หกห้าหนึ่งก็หลุดไปนะครับ ล่างมาสองแปดนะครับ สองแปดก็มา ชุดนอกตารางเนาะตัวตรงเลยสองแปดนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับบนมาสองศูนย์สี่นะครับสองศูนย์สี่ก็มาตัวกลับนะครับ ล่างกลับมาเหมือนเดิมครับตัวเดิมเมื่อวานนี้นะครับ เลขคุ้นๆไหมฮะหมุนอยู่ลงนั้นนะหมุนกลับไปกลับมาเนาะ เก้าสี่อันนี้ก็หลุดไปนะครับไม่ได้วางเสียดายโอ้ นะครับแอดพยายามแจ้งเตือนเสมอนะฮะว่าเลขสูตรเนี่ย ดูได้นะฮะตัวไหนไม่มีในตารางเนี่ยนะนั้นอ่ะวันนั้นอ่ะมันพลาดของแอด <laughs> นะครับ ส่วนถัดมาหน่อยรอบปกตินะครับ นะครับหมุนคุ้นๆไหมฮะ <laughs> บนมาหกแปดหนึ่งนะครับโอ้หกแปดหนึ่งไม่วางก็พลาดครับวางเก้าหนึ่งเนาะ ส่วนล่างมาศูนย์สี่ครับศูนย์สี่ก็ตัวเดิมนะหมุนไปหมุนมานะครับอีกเด้งหนึ่งนะฮะ ก็ปังไป มารอบ ฮานอย วี พี นะครับ บนมาสองสามเก้านะครับสองสามเก้านี่เดินไม่ไกลนะสองสามเก้านี่นครสวรรค์ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด <laughs> อ่าสองสามเก้าสามเก้าก็มาตัวตรงนะครับ บ้านแอดมินมาอีกแล้วนะครับอ่ะมาตัวตรงเนาะ ล่างมาหนึ่งหกครับหนึ่งหกก็นอกตารางก็ ตรงๆนะครับ สรุปก็ยัง ปังยังเฮงกันอยู่เนาะ เอฟ ซี คนที่จับทางได้ก็ หมานไปนะครับ ในกลุ่มแอดมินรู้ว่ามีคนมีคนเฮงมีคนปังนะครับแต่ว่า เพียงแต่ไม่อยากแสดงออกกันเนาะช่วงหลังๆนี้ก็ถูกไม่ถูกก็ งุบงิบงุบงิบกันอยู่อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อยากแสดงความยินดีด้วยก็ต้องนะให้เพื่อนๆได้ชื่นชมนะครับ คือไม่ต้องกลัวไม่ต้องเขินเนาะเราอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับ มาพบแนวทางของวันที่สี่นะครับ ของวันที่สี่นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับเลือกใช้แต่พอเหมาะพอควรเนาะนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับ พิเศษเนี่ย สองศูนย์สี่เนาะ เก้าสี่ แนวทางนำเบิ้ลก็มีอยู่นะครับแนวทางนำเบิ้ลก็มีเลขนำเบิ้ลก็มานะครับ ส่วนรอบปกตินั้น หกแปดหนึ่งล่างศูนย์สี่เหมือนกันก็ บนก็เป็นเลขนำเบิ้ลนะฮะล่างก็เป็นเลขนำเบิ้ลอยู่แล้วนะครับมีเลขนำเบิ้ลทั้งคู่เลยเนาะ อ่ะก็ใช้วิจารณญาณหรือว่าจะเป็นรอบ วี ไอ พี นะครับสองสามเก้าล่างหนึ่งหกนะครับ สองสามเก้าล่างหนึ่งหกอันเนี้ย ถ้ามันเบิ้ลจริงๆเนี่ย ก็น่าจะเบิ้ลเบิ้ลล่างนะครับรอบ วี ไอ พี เนาะก็ว่ากันไป ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับใน YouTube ในอะไรต่างๆนะครับ จะได้มีกำลังใจเนาะ ทุกๆยอดวิวมีความหมายนะครับขอบคุณทุกๆยอดวิวจาก เอฟ ซี นะครับเนาะ จะไรกะ กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแคปไว้จดไว้พี่น้องได้ใส่งานของท่านเนาะในรอบของมื้อนี้นะครับ เบิ้ลก็ว่างให้ปกตินะครับเนาะว่างไว้มาบ่มากับบ่ฮู้แหละแต่ว่าตัวสีแดงเนี่ยครับมื้อนี้เนาะกับนี่แหละ เอาเบิ่งเอานะครับ ชื่นชอบก็ตามครับ ในรอบนี้ก็เหมือนเดิมครับในกลุ่มเราก็จะมีชุดนอกตารางให้ เพื่อเป็นตัวเลือกเพิ่มนะครับจะได้เฮงๆปังๆกันนะครับ สุดท้ายก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงครับถูกหวยรวยเบอร์นะครับเนาะทุกคนสุขคนร่ำรวยนะครับเงินทอง เฮงๆปังๆทุกรอบนะครับเนาะจะได้ก็ถูกแล้วก็มันสั่งบุญสั่งกุศลเด้อจะได้เฮงๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ